ถ้าหากพูดถึงงานผ้าไหมคุณภาพพรีเมียมต้องที่ Wandee เท่านั้นค่ะสำหรับงานผ้าไหมโทนสีขาวดำนะคะ เป็นโทนสีที่คลาสสิกตลอดกาลและเชื่อว่าหลายท่านจะสามารถหยิบมาใส่ใช้งานได้บ่อยๆ ค่ะ สิ่งที่วันนี้ให้ความสำคัญนะคะ จะเป็นในเรื่องของคุณภาพของเส้นไหม และในเรื่องของ pattern ค่ะ เราคัดในเรื่องของเส้นใยเส้นไหมนะคะ เราใช้ไหมบ้านในการทอพี่ๆค่ะ งานผ้าไหมบ้านของเรานะคะ จะเป็นงานผ้าไหมบ้านคัดเส้นเลยค่ะพี่ๆค่ะ ที่เราที่ทอผ้าออกมาแล้วจะได้เส้นไหมที่มีความสวยงามค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะงานผ้าไหมสีขาวนะคะ เราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย้อม การทอนะคะ การ คิว ซี รวมถึงการตัดเย็บพี่ๆค่ะ เพราะว่าจะมีในเรื่องของรอยเลอะรอยเปื้อนนะคะ ที่เราต้องใส่ใจมากๆเลย กว่าจะมาเป็นผ้าไหมของ Wandee ในวันนี้ เราละเอียดทุกขั้นตอนจริง ๆ ค่ะ รวมถึงการตัดเย็บนะคะ แล้วก็ pattern ของ Wandee อย่างเช่นตัวที่นุกใส่อยู่ตอนนี้ นี่คืองาน pattern ใหม่ในงานผ้าไหมเลยค่ะ พี่ๆค่ะ เราเล่นในเรื่องของงานดีไซน์นะคะ ให้งานผ้าไหมดูมีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือจะเป็นลุคผ้าไหมเรียบหรูดูสง่าเพื่อออกงาน ผ้าไหมโทนสีขาวดำของ Wandee ก็สามารถจัดให้กับพี่ๆได้ค่ะ หรือจะเป็นการแต่งตัวแบบสบายๆนะคะ ในงานผ้าไหมของเราพี่ๆค่ะ วันนี้นุกเลือก match มาแบบ two-tone นะคะ กับงานเสื้อ free size ที่ใส่แล้วเนี่ยสบายตัวแล้วก็สบายใจมากๆค่ะ ผ้าไหมโทนสีขาวดำที่ match ง่ายๆ ความสวยทั้งหมดนี้ สามารถพบกันในไลฟ์หรือพี่ๆสามารถสอบถามรายละเอียดกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ